สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีสบายดี
ทั้งหลาย ทุกส่งทุกมงทุกบอน คุ้มนั่นคุ้มนี่ บ้านนั่นบ้านนี่ประเทศนั่นประเทศนี่ฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องป้องปายเมื่อทุกคู่ทุกคนเด้อ มื้อนี้พวกเฮาเฮ็ดไปทางกีตาร์พากันไปเบิ่ง มื้อนี้ก็ถือว่าฟ้าฝนโซลทาตก ตกลงมาเนาะน้องกีตาร์เนาะ กีตาร์ก็มาโรงเรียนนำพอ อ้าวมานำพอ นี่พ่อก็ได้
เมื่อบ่ได้ฝนตกแฮง
อ๋อเมื่อบ่ได้ เด็กน้อยลูกหลานนักหลอกนักเรียน กลับบ้านทันเวลาลมเวลาดี
โอ้
ยังเหลือแต่ในครู กับลูกในครู
เมื่อบ่ได้เมื่อบ่ได้
<laughs> ได้ทุ่งชาติ
เมื่อบ่ได้นะกีตาร์
บ่
เออ
พวกเขาจะนอนที่นี่เนาะกีตาร์เนาะ
บ่นอน
อ้าวได้สิเมื่อได้สัน
แล้วที่ได้กินข้าวจ้ะ
อะไรก็ตีชายเลยเว้ย
เมื่อบ่ได
ตีชายเอาเลยเอาเลย
้ ฝนตกแฮงฝนตกแฮง
อ่า แม่ทองมาส่งข่าวหน่อยเด้อไม่ใช่ มาส่งข่าวลูกแน่เมื่อบ่ได้
โอ้
เอ่อน้ำลัดทางเมื่อแล้ว <laughs>
นอนอยู่พี่บ่
บ่
ให้ได้ไหมเมื่อบ่ได้ให้
ถือว่าบ่มีผมมาส่งข่าวได้สันคิดตายจังได
เป็นอะไรลูก
ตักหู
โอ้ย
โทรโทรดู โทรให้แม่มาส่งข่าวดู เอาแน่ๆกันเนี่ยเราอดไปนำกันนี่นะเนาะพี่น้องเนาะ ฝนฝนแห้งนะพี่น้องนะ แห้งแท้แห้งว่า แห้งคือตอนน้ำท่วมมาแหละแบบนี้แหละตอนน้ำท่วม
เป็นมาทีวินเนาะ
แห้งคือตอนน้ำท่วมปีนั่นแหละปีแล้วนี่แหละ อ่าตอนเอาทหารมาช่วยเกี่ยวเข่านี่ อ่า ทางท้องฟ้าก็เริ่ม เริ่มใช้แล้วเริ่มแจ้งมาแล้วแต่ว่ามันสิตกมาหอดใช้ พวกเขาก็คันบ่เช้าเขาก็บ่เมื่อ นี่นี่ที่ว่าเขาก็นั่งอยู่ครึ่งกลางโรงเรียนสองหลังสองอาคาร <laughs> กับกีตาร์ อ่า ขณะนี้กับเวลาพอดีสี่โมง เอ่อกงกับวันพฤหัส เอ่อปีสองศูนย์สองหนึ่ง พุ่น ทั้งช่อง YouTube อันจันทวงศ์เรียนทองคำก็กำลังเก็บภาพอยู่ <laughs> เอาฝากช่องหน่อยไหมจันทวงศ์ อาจารย์จันทวงศ์
อ่า ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ของจันทวงศ์เหรียญทองคำให้ติดตามช่อง YouTube เนาะ
แน่ว่าจังไดเนาะ
อ่า อ่าจันทวงศ์
เหรียญ
เหรียญทองคำ
บ่แม่นเหรียญเงินนะเหรียญทอง
<laughs> เหรียญทองคำฝากติดตามเด้อ เอฟซี
เอ
เด้อ
อพิมพ์ภาษา
อ่าภาษาไทย
ภาษาไทยเนาะ
โดยโดยภาษาไทยเนาะ
ภาษา ภาษาเพื่อนบ้านเฮาพี่น้องป้องปายทั้ง เอฟ ซี ทั้ง ทางลาวฝั่งไทยเนาะ
อ่า
ฝากในเด้อช่องอาจารย์จันทวงศ์ อ่า
มื้อนี้
สำหรับช่องนี้ก็มันช่อง Sy art ไตวิไลสุขเนาะขอโมขอบใจทุกทนาพี่น้องป้องปายสุขสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม อ่า กดแน่กด อ่าไลค์กดแชร์แน่พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปหาพี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่แล้ว มีเวลาว่างๆก็ถ่าย นั่นถ่ายนี่ก็ก๊อกแก๊กแก๊ก ชีวิตประจำวัน ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันนี่แหละอ้าวพี่น้องเอ้ย อ่าหลานชายเฮาก็บางทีนี่ก็ถือธงชาติ บัดนี้ก็ก้าวไปถือธงพรรคแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ เออ ถืออยู่นี่แหละจนฝนตกเช้าแล้วยังสิได้เมื่อลิ้นทุ่งพุ่นนะ <laughs> จิตตายังเมื่อลกข้าแล้ววะ นี่ก็คือว่าหัวคันไดทางขึ้น อ่าชั้นอาคารเรียนที่สอง
มื้อนี้ฝนตก มาโรงเรียนฝนตกเมื่อบ่ได้
ของโรงเรียนมศทวดเฮาเนาะ
มากับจ้า เมื่อบ่ได้
ก็มีความจบงาม
ตกแห้งหรอ เมื่อบ่ได้เมื่อบ่ได้
ก้าวมานี่ก็เฮาขึ้นมา มาห้อง บริหาร ห้องบริหารก็บ่มีไผ เพราะว่าครูก็เมื่อแล้วจำนวนหนึ่ง เพิ่นมีรถใหญ่เพิ่นเมื่อก่อน ห้องบริหารก่อน แต่ว่ายังเหลือสองคน อ่าเบิ่งรถก็ฮู้ <laughs> อยู่นี่ยังสอง อยู่หันก็ยังสอง เป็นสี่คู่ โอ้ขอโมขอบใจฟ้าฝนชลท่ามื้อนี้มันตกลงมา แห้งสมควรเนาะ น้ำไหลดินไหลหญ้าเลยพี่น้องเอ้ยพวก เออแนวนี้มันก็ชาวนา ซื่นใจแล้ว เนาะกีตาร์เนาะ ซื่นใจแล้วเนาะสิได้ไปจับกบอยู่แล้วเนาะ แปลว่าไปจับกบ กบมันห้องไปแล้วก็ อ้าวเจ้าไปจับมันนี่ มื้อนี้มันก็ต้องจับแมงจีรีดเนาะ
เมื่อบ่ได้แล้ว
นะ อาจารย์สมพรเพิ่นว่าจังได๋ก็
ว่ามาส่งเขาแน่เมื่อบ่ได้ฝนตก
แน่ อามาส่งข่าวเด้อทางอาจารย์สมพรนี่เมื่อบ่ได้แล้วนี่ ทุกจานและเมื่อบ่ได้จักจาน เมื่อได้อยู่แต่ว่าเปียกพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าต้องได้รอไปซะก่อน
เครื่อง
อ่า รอไปก่อน
เปลี่ยนเครื่อง
ด้านหน้านี่เป็นเดินบ้าน้
โอ น่าฝนแห้ง
บ้านเตะเนาะ
ฝนแห้งฝนแห้งอีหลีฝนนี่
เออฝนแห้ง
อืมมันน้ำไหลดินไหลหยาหมดเนาะอ่าโตคือว่าตกคือกัน
ผู้ซึกไงได้ฝนตก
โอ้
ผู้ซึกเมื่อนั่นก็โตก็โต
เย็นแล้วเออเย็นแล้วเย็นเย็นเย็นฝนตก
เมื่อนั่นก็ต้นก็โต สดชื่น
สดชื่น
เออ
อืมสดชื่นแล้ว
ถือว่าเฮาก็คล้องคอยมาหลาย
อืมแมนคอยมาหลาย
หลายทิศหลายเดือน
วันหลายเดือนแล้ว
เออ
มื้อนี้นี่ถือว่าประกุมชุ่มเย็นว่าซั่นซะ
อืม
เออ
ถ้าเป็นแนวนี้มันก็ม่วนแหละเนาะ
ม่วนแล้วม่วนแล้วเป็นอันนี้เออ
ชาวไร่ชาวนาของพวกเฮา
ม่วนแล้วเป็นอันนี้ม่วนแล้ว
เออ
เบิ่งเขามันก่อน
ม่วนม่วนม่วนจันทร์สะพรเราว่าม่วนครับฝนตกบัดนี้นี่ก็ทางหน่วยเทคนิค ไอ ซี ที เฮากลับบ้านกลับช่องบ่ได้
ฝนตก ฝนตกแห้ง
บักราชันสิบ่จมหาพ่อบ่
โอ้โหมันไห่หาแล้วปัด
<laughs> ฝนตกสำเนาะ
แม่นฝนตกลิ้นเมื่อบ่ได้อยู่กับเจ้าชุมพรอยู่ห้องนี่
อ๋อ
เมื่อไร
ห้องนี้ก็ยังสองทานคู่
เจ้าชุมพรแล้วบ่นัดผู้ชาวมา
เออ
อยู่เป็นหมู่นำ
เอ้า
ได้
สาวทางใดเนาะ
อืมได้อยู่คนคนนี่แล้ว
ผู้สาวแถวทางดำหมดแล้วสิดำใสดำตาแหลว <laughs> มาฮอดนี่ก็ฮอดสี่โมงกว่าๆแล้วใกล้สิฮอดโมงเลิกการนะแต่ว่าฝนก็ยังนำอยู่พี่น้องเอ้ยพวกเขาก็นั่งต่ออยู่เนาะจันทวงศ์เนาะ
โดย
เออ
ง่ายบ่ได้
กีตาร์เด้
บ่ได้
เมื่อบ่ได้บ่พวกเขาสิอยู่นี่บ่หึบ่ฮู้นำพอ
เริ่มเริ่มเศร้าแล้วคนเนาะเริ่มเศร้าแล้ว
พวกเขาก็สิอยู่นี่แหล้วจนพ้นเช้าพู้นแหละฝนบ่เช้าก็เมื่อบ่ได้เป็นหยังจังว่าเมื่อบ่ได้มันบ่คักแหละแข่งฝนเออให้อยู่ซะก่อนฮอดติดแต่งเลิกการจังเมื่อเนาะกีตาร์เนาะ
เลิกการบ่มา
เออเลิกการบ่เมื่อมีแต่โทรหาเอาแม่มาส่งข้าวเนาะอ้าพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้สำหรับคลิปนี้
บ่แหละ
มันสิแตก
ก็ขอขอบขอบใจนำทุกท่านทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิบ่ลงก่อน
เนาะเอ้าฝากกีตาร์ฝาก
อ่าไปได้ลูกเป้า
ฝากยังไปเกาหัวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเนาะเออเอาขอบอกขอบใจหลายๆ
ได้